สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ วันนี้ครับเราจะมานำเสนอนะครับโปรเจกต์วัดความขุ่นในน้ำนะครับเอาเป็นโปรเจกต์ที่เราสามารถทำขึ้นเองได้นะครับ วันนี้พี่ภูมิจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ โดยภายในกล่องก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ ห้าบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู นะครับผมเป็นบอร์ดที่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วตรงส่วนตรงกลางเป็นโมดูล
เอ ดี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
นะครับเป็นโมดูลสำหรับที่แปลงค่าอนาล็อกนะครับศูนย์ถึงห้าโวลต์นะครับผมให้เป็นค่าประเภทดิจิตอลนะครับ เนื่องจากนะครับเซนเซอร์วัดความขุ่นของเราเนี่ยให้แรงดันออกมาเป็นศูนย์ถึงห้าโวลต์นะครับ แต่บอร์ด Node เอ็ม ซี ยู นะครับโอเค สามารถวัดค่าอนาล็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่จะวัดได้แค่ศูนย์ถึงสามโวลต์เท่านั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มโมดูลเข้ามานะครับ เพื่อที่จะแปลงแรงดันศูนย์ถึงห้าโวลต์ให้ได้ค่าดิจิตอลที่ครบถ้วนมากที่สุดนะครับ ไม่งั้นก็จะเกิดความเพี้ยนเกิดขึ้นนะครับ ก็โมดูลที่ชื่อว่านี้นะครับ เป็นโมดูลที่เชื่อมต่อแบบ ไอ สแควร์ ซี นะครับผมสามารถที่จะมี library support ตัว Node เอ็ม ซี ยู ได้เลยนะครับ ส่วนซ้ายมือโอเคเป็นบอร์ด Turbidity นะครับ เป็นเซนเซอร์วัดความขุ่นนะครับ ก็คือใช้ไฟ ห้า โวลต์เช่นกันนะครับ โดยกล่องนี้ใช้ไฟจาก ยู เอส บี เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ จะทดสอบว่าความขุ่น เนื่องจากว่าเซนเซอร์นี้เป็นเซนเซอร์ที่ใช้วัดความขุ่นในน้ำนะครับ หลักการคือว่าถ้ามีอะไรมาคั่นกลาง หรือว่าน้ำขุ่นตรงนี้นะครับมาคั่นเซนเซอร์นะครับ ก็จะเกิดการแจ้งเตือนนะครับ ผมเอามาคั่นแล้วนะครับจำลองว่ามันคือความขุ่นนะครับดูซิว่าแจ้งเตือนทางไลน์ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างการแสดงแจ้งเตือนทางไลน์ให้ดูนะครับ โอเค ก็ใช้งานได้นะครับ ก็โปรเจกต์นี้เป็นมินิโปรเจกต์ง่ายๆนะครับ ที่สามารถทำขึ้นเองได้นะครับ เราก็จะมีแบบไฟฟ้าให้ดูนะครับ น้องๆสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์มาต่อตามได้เลยนะครับ